ตำรับยาสมุนไพรเมล็ดเทียนดำ บรรเทารักษาได้หลายอาการ เทียนดำเป็นพืชพื้นเมืองที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศซีเรีย ต่อมาได้มีการแพร่กระจายไปยังประเทศใกล้เคียงได้แก่ อินเดีย เลบานอน และทิเบต เทียนดำเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก มีอายุประมาณ1 ปี ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ส่วนใบย่อยเป็นรูปสามแฉกลักษณะเป็นเส้นปลายแหลม ดอกอาจมีสีขาวหรือสีฟ้าอ่อนอมม่วง ผลแก่มีลักษณะคล้ายผลฝิ่น ภายในผลมีเมล็ดลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมถึงห้าเหลี่ยม เมล็ดมีกลิ่นหอมฉุนเผ็ดร้อนคล้ายกับเครื่องเทศ มีการนำมาใช้แทนพริกไทย ในแถบตะวันออกกลางใช้เมล็ดเทียนดำผสมกับเมล็ดงา ใช้ปรุงกลิ่นและรสของขนมปังและขนมเค้ก รวมไปถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่วนทางยุโรปจะใช้ผสมกับพริกไทยหรือใช้แทนพริกไทยดำ และในแถบอาหรับนำมาบดผสมกับน้ำผึ้งใช้เป็นส่วนผสมในการทำลูกกวาด นอกจากนี้เทียนดำยังมีสรรพคุณทางยาที่สามารถบรรเทารักษาได้หลายอาการ ใช้แก้ตับโต ตับอักเสบ ตับอักเสบไวรัสบี ให้ใช้เทียนดำ1ช้อนโต๊ะ และวุ้นของว่านหางจระเข้1อัน นำมาผสมกับน้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะ ใช้รับประทานทุกวันติดต่อกันประมาณ2เดือน ช่วยสลายเม็ดนิ่ว ด้วยการใช้เมล็ดเทียนดำ1แก้วเล็ก กระเทียม3กลีบ และน้ำผึ้ง1แก้วเล็ก นำมารวมกันใช้รับประทาน หลังจากนั้นให้ดื่มน้ำมะนาวตาม จะช่วยล้างไตให้สะอาดได้อีกด้วย ช่วยรักษาโรคไตอักเสบหรือไตเสื่อม ด้วยการใช้เทียนดำ1ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำมันมะกอก1ช้อนโต๊ะ ใช้รับประทานเป็นยาทุกวันติดต่อกัน1สัปดาห์ จะช่วยให้ไตหายอักเสบได้ ใช้รักษาโรครูมาติซึมหรือโรคปวดตามข้อ ด้วยการใช้น้ำมันเทียนดำนำมาทาบริเวณที่มีอาการปวด พร้อมทั้งนำเมล็ดมาบดให้ละเอียดเป็นผง ผสมกับน้ำผึ้งตามต้องการ ใช้รับประทานก่อนเข้านอน ใช้แก้นิ่วในถุงน้ำดี ด้วยการใช้เมล็ด1ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง1แก้ว ผักเบี้ยบดละเอียดเศษ1/4ช้อนโต๊ะ นำมาผสมรวมกัน ใช้รับประทานเช้าเย็นทุกวัน จนกว่าอาการจะดีขึ้น ใช้รักษาโรคเบาหวาน ด้วยการใช้เมล็ดนำมาบดเป็นผงให้ละเอียด1ช้อนโต๊ะ ทับทิมบดเป็นน้ำ1แก้ว รากกะหล่ำปลีบดเป็นน้ำ1แก้ว และผักแว่นบดเป็นน้ำเศษ1/2แก้ว แล้วนำมาผสมกับนมเปรี้ยวใช้รับประทาน รักษาความดันโลหิตสูง โดยใช้เทียนดำ1ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะ กระเทียม3กลีบ นำมาผสมกันใช้รับประทานทุกวัน ช่วยแก้การปวดฟันและช่วยแก้ต่อมทอนซิลอักเสบ ด้วยการใช้เมล็ดเทียนดำนำมาบดผสมกับน้ำอุ่น ใช้อมกลั้วในปากและบ้วนทิ้งในขณะที่มีอาการปวดฟัน หรือในขณะที่ทอนซิลอักเสบ ใช้รักษาโรคเรื้อน ช่วยรักษาบาดแผลและขี้เรื้อน ด้วยการใช้เมล็ดเทียนดำบดละเอียด1ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียม1ช้อนชา และน้ำส้มสายชู1แก้วเล็ก นำมาผสมกัน ใช้เป็นยาทาบริเวณที่เป็น ใช้รักษาโรคผมร่วง ด้วยการใช้เมล็ด1ช้อนโต๊ะ น้ำหัวหอม1แก้วเล็ก น้ำมันมะกอก1แก้วเล็ก และน้ำส้มสายชู1ช้อนชา นำมาผสมรวมกัน แล้วใช้ชโลมให้ทั่วศีรษะในตอนเช้าแล้วทิ้งไว้ แล้วตอนเย็นค่อยล้างออกด้วยน้ำอุ่น ช่วยแก้การนอนไม่หลับ ด้วยการใช้เทียนดำ1ช้อนโต๊ะ นำมาผสมกับนมสดและน้ำผึ้ง1แก้ว ใช้ดื่มก่อนเข้านอน ช่วยรักษาโรคปวดศีรษะ ด้วยการใช้เมล็ดเทียนดำบดละเอียดและกานพลูบดละเอียดอย่างละเท่ากัน แล้วนำมาผสมกับนมเปรี้ยว ใช้รับประทานเมื่อมีอาการปวดศีรษะ ซึ่งสามารถใช้แทนยาพาราเซตามอลได้ หรือจะใช้เทียนดำผสมกับน้ำผึ้งรับประทานก็ได้ ใช้กำจัดหูด ไฝ หรือกระ ให้ใช้เมล็ดเทียนดำบดละเอียดผสมกับน้ำส้มสายชูทำเป็นยาทา ใช้ทาบริเวณที่เป็นทั้งเช้าและเย็นติดต่อกัน1สัปดาห์ หรือจะใช้เทียนดำ1ช้อนโต๊ะนำมาบดรวมกับผักกาดหอม1กำมือ ใช้ทาบริเวณที่เป็นจนกว่าจะหายขาด